สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับเรายังอยู่ในชุดเดิมนะครับผมแล้วก็ธีมสีแดงเหมือนเดิมนะครับเพราะเราจะมาดูกันต่อเนื่องนะครับผมกับการแข่งขันนะครับโดยมี วัตถุดิบ หรือว่า ingredient หลักก็คืออายุโมโตะนะครับผงชูรสตราอายุโมโตะนะครับผมก็คือเขาจะมาใช้ในการแข่งขันนะฮะเขาก็แข่งมาสองรายการแล้วเนาะตั้งแต่ Earth Mix นะฮะแข่งกันทำยำนะครับผมมียำแซลมอนกับยำเล็บมือนาง มาต่อด้วยรายการของน้องอาร์มนะครับอาร์มแชร์นะครับผมก็จะเป็นอาร์มกับน้ำตาลแข่งกับปอนภูวินนะครับเป็นยำมังคุดกับยำสตรอเบอรี่นะครับผมคราวนี้เข้ามาอยู่ในรายการรสมือแม่รายการที่สามนะครับผมก็เป็นน้องกันกับน้องออฟนะครับผมแข่งกับน้องดังนะครับพี่อาร์มเขาฝากเชียร์ดังมาด้วยเพราะว่าเป็นน้องรักอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับผมก็ฝากเชียร์ว่าดังจะต้องสู้กับออฟกันให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยต้องทำให้แม่ถูกใจให้ได้นะครับผมเพราะวันนี้เราจะพาไปหาแม่ของน้องดังแล้วก็ต้องทำอาหารหรือยำให้แม่ของน้องดังติดใจให้ได้นะครับแล้วใครจะเอาชนะใจแม่น้องดังได้แล้วมาดูกันในเทปนี้นะครับผมกับออฟกันทำยำสามสหายนะครับผมต้อนรับดังแล้วแต่ดาวนะครับพร้อมเมนูลับอ่ะก็น่าจะเป็นเมนูลับสูตรของคุณแม่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณทาง gmmtv ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับผมกับ รสมือแม่ครับผม special
เพราะเรารู้ว่าแม่เพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุด วันนี้นะครับเราจะไปบุกครัวน้องคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยซีรีส์เขาค่อนข้างที่จะโด่งดังเพราะว่าศิลปินที่มาวันนี้เนี่ยมาจากซีรีส์เรื่องแล้วแต่ดาว
แต่เมนูยำนี่คือน้องกันต้องชนะอยู่แล้วอะ
อ่า
ดาวรู้สึกผิดเลยอะ ที่คิดว่าดาวเป็นฝ่ายเดียวที่รักคลื่นมาตลอดอะ
ก็คือน้องดังนะครับที่เราพูดถึง
คนไหนบอกไม่อยากเรียกน้อง
ดัง
<laughs>
นั่นคือดังนะครับที่เรา
เขาอยู่ใน safe house ด้วยกันมาเนาะ
พูดถึงกันเพราะว่ารุ่นเดียวกัน
อ่า
น้องคนนี้เนี่ยเราเคยเจอกันมาแล้วตอนเข้าเซฟเฮาส์
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
แต่ว่าผมเคยเจอก่อนหน้าเซฟเฮาส์ก็คือไปฟิตเนสด้วยกัน ไปเจอกันที่ฟิตเนสครับ ตอนแรกก็มันมันคล้ายๆไอ้สิงป่ะ เอาจริงๆเวลาพูดเวลาอะไร คล้ายๆป่ะ เออเวลาแบบว่าพี่ มัน
<laughs>
จะแบบหนืดหนืดหน่อย
เวลาหัวเราะก็เหมือนกัน
เหรอ
เออ ตอนอยู่บ้านเซฟเฮาส์ได้กินข้าวกินข้าวได้ทำกับข้าวกับข้าวให้น้องกินไหมฮะ
ใครสิ่ง
การทำครับไข่พะโล้หนึ่งแล้วก็เตี๋ยวเรือ ดังก็เป็นคนที่ไม่ได้กินเยอะนะ แต่ว่า แค่นั้นแหละ
เอ้า
โอเคครับอยากเจอดังกันแล้วนะครับไปเจอดังกันดีกว่าครับ
ไป รสมือแม่ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกัน
ว่าไง
เชิญเลยไหม
ตอนนี้เราถึงครัวแล้วแต่ว่าแขกของเรายังไม่มา
อ่าเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ภาคเหนือ เขาต้องใช้เวลาเดินทางในห้า
อ๋อ
สี่ สาม
สาม สอง
หนึ่ง มาแล้วครับ เอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเย้
นี่นะครับก็คือน้องดังของเรานะครับจากซีรีส์เรื่องอะไรนะครับ
ลูกดังของแม่โอ
แล้วแต่ดาวนะครับผม
โอเค ตลอดทั้งเรื่องเนี่ย ไอ้จุงเนี่ยจะเป็นคนหอมแก้มตลอด แต่มันมีซีนหนึ่งซี
เซน
นหนึ่ง
ต้องต้องเบอร์นั้น
มันมีซีนหนึ่งทำไมเราถึงเริ่มที่จะไปหอมเขาแล้วอะ
ซีนนั้นเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าแบบพี่ฟ้าเนี่ยก็คือพี่เมฆก็ต้องแบบไปบนดอยใช่ไหมแล้วแบบผมก็แบบต้องลาจากพี่เมฆเนี่ยแหละก็แบบเออกู๊ดลักนะครับพี่อะไรอย่างงี้เออแล้วแบบพี่เมฆอ่ะจะให้จุงแบบหวานกับดังสองโควต้าต่อวัน
อ่า
อ่าฮะ
ซึ่งแบบหอมแก้มได้แบบสองครั้งต่อวัน
อันนี้คือในเรื่องหรือชีวิตจริง
หมายถึงในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่องใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบหอมต่อหน้าพี่เมฆเลยก็แบบหนึ่งสองอย่างนี้ก็
อ๋อโอเคโอเคโอเค อืม
ครบโควต้าครบแล้ว
ใช้ครบไปแล้วครบไปแล้วใช่แล้วพี่เมฆก็แบบเดินออกไปผมก็แบบเออเนี่ยคุณอ่ะใช้โควต้าแล้วนะ
อืม
แต่ผมอ่ะยังไม่ได้ใช้เลยใช่ก็เลยหอมเขาคืนสองครั้งอ่าใช่
อืม อ๋อ
เรื่องราวมันเป็นงี้
เขาเป็นแบบนี
ก็ ขึ้นใช้โควต้าไปหมดแล้วไม่ใช่หรอ แต่ว่า ดาวยังไม่ได้ใช้เลยนะ
โอเคนะครับถามถึงเรื่องการกินบ้างดีกว่า
อืมการกิน
ดังปกติคิดว่าตัวเองเป็นคนกินยากหรือเป็นคนกินง่าย
จริงๆกินง่ายนะครับแต่ว่าจะไม่ชอบพวกแบบ
ไม่กินอะไรบ้างอะ
จริงๆไม่ค่อยชอบพวกผักขมๆอ่ะ
จริงๆไม่ค่อยชอบพี่พี่พี่อะ
ออฟเลยเนี่ย
คะน้าไม่ได้เลย
ไม่ชอบเอาจริงๆไม่ชอบผักแต่ก็แบบพยายามกินนะเพราะแบบมันดีต่อสุขภาพใช่แล้วแบบพวกตับอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เครื่อง
ตับ
า
ใน
เครื่องในใช่ไม่ค่อยกิน
ไม่กินเลย
อาหารเราชอบกินอาหารรสยังไงกิน
ชอบรสเผ็ดเผ็ด
อ๋อ
โอ
เนี่ยสาย
เผ็ด้เผ็ด
ก็สามารถทำยำ
เดียวกันเลย
เผ็ดสายเดียวกัน
ได้อยู่นะ
เราชอบ
เผ็ดเผ็ดใช่
ใช่
เราชอบกินอะไรแบบอาหารที่ชอบเลยอ่ะ
ชอบอาหารแบบที่มีชีสอ่ะ
อ่า
ใช่แบบเบอร์เกอร์พิซซ่าหรือว่า
แกงส้มชีสเคยกินไหม
เอ้ยไม่เคยนะ
ทำไมทำไมถึงชอบกินชีสคือชอบชอบกินชีสมาตั้งแต่เด็กเหรอ
ใช่จริงๆชอบกินชีสตั้งแต่เด็กเลยเพราะแบบเหมือนโตมาแล้วแบบแวดล้อมก็แบบมีแต่คนกินชีสมีแต่คนกินแบบนมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กินชีสตั้งแต่เด็ก
ถูกป่ะ ใช่ครับผม
โตขึ้นมาก็ยังชอบกินอยู่
ใช่ใช่ชอบมาก
แต่ถ้ากินชีสตอนเด็กๆเนี่ยมันสะสมไหมตอนเด็กๆมันสะสมไหม
อืม
<laughs> สะสมมากเลย
สะสมมาก
ตอนโอ้โหตอนเด็กๆนี่เป็นแบบไอ้เต้าตุ้ยนุ้ยได้เลยอะไอ้เต้าตุ้ยนุ้ยอะ
ไอเต้าตุ้ยหนุ่ยว่ะ
ไอ้เต้าตุ้ยนุ้ย
เต้า
ใช่
น่ารักขึ้นมาอีกตุ้ยนุ้ยน่ารักแล้วแต่เต้าตุ้ยนุ้ยเนี่ยน่ารักขึ้นมาอีก
ใช่
เฮ้ยตอนเด็กเป็นเด็กแบบเด็กจ้ำม่ำอ่ะเด็กแบบเด็กแก้มแก้มอ่ะ
อุ้ยอะ
tomato cheek เขาเรียกว่า tomato cheek
ใช่
แล้วเรายังกินชีสอยู่ไหมตอนนั้นพอลดน้ำหนัก
เอาตอนนู้นก็กินฮะแค่ลดปริปริมาณเฉยๆใช่
โอเคครับผมงั้นขอเชิญแม่น้องดังเข้ามาเลยละกัน
เหมือนซิงช่วงมาใหม่ๆนะคล้ายๆกันจริง
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือแม่โอนะครับแม่ของน้องดังนะครับผมซึ่งเขาจะรู้ดีว่าตอนเด็กๆเนี่ยน้องดังชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร
คือเราอะมีโกความสูง เพราะว่าคือแม่เป็นห่วงเรื่องความสูง ตั้งทั้งพี่ทั้งน้องตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากให้สูงใช่ไหม
อยากให้สูงอยากให้สูง
แม่เป็นห่วงกันไหมนี่
ไม่อะ
นี่
เลย
แกก็มีโกความสูงเหมือนกัน
ร้อยเก้าสิบ
มีพี่น้องด้วยเหรอ
มีน้องสาวคนหนึ่งครับผม
น้องสาวก็สูงเหมือนกันไหม
ค่ะ
หรอ
แม่
น้องสาวตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบสอง
โอ้โหสำหรับผู้หญิงก็สูงแล้วนะครับ
โอ้โห สูงกว่ากันอีก
ก็สูงก็สูง
แล้วดังกับน้องเนี่ยใครกินยากกว่ากัน
ค่ะ จริงๆถ้าตอนนี้ปัจจุบันดังกินยากกว่าแต่ตอนเด็กๆก็คือง่ายทั้งคู่เลย
อืม ตอนสมัยเด็กๆเลย อาหารเช้าคืออะไรจำได้ไหมว่าตัวเองก่อนไปโรงเรียนอย่างเงี้ยกินอะไร
จำได้จำได้แม่นเลยมีช่วงหนึ่งเคยกินไข่แบบเจ็ดแปดฟองแค่มื้อเช้า
มื้อเดียวเหรอเจ็ดแปดฟอง
มื้อเดียว ตอนนั้นแบบเล่นกล้ามด้วยแหละเล่นแบบอยากแบบตัวใหญ่มากไงแต่แบบกินเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืม
แต่ถ้าเด็กเด็กเล็กเลยก็จะไม่ใช่เด็กเล็กเพราะเขาตื่นสายค่ะเป็นคนตื่นสายแล้วก็
เยอะ ใช่อ๋อแต่ถ้าเด็กเล็กเลยก็ ใช่
อืม
ไม่ทานอยู่แล้วอะเราก็แบบเทนมกราโนล่าไปเลยลูกขนมปังปิ้งสักแผ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะ
อืม
ง่ายๆแบบเบรคฟาสต์อะไรอย่าง
ง่าย
ใช่
งี้ แล้วแม่ทำอาหารไหมปกติอยู่บ้านทำอาหารไหมครับ
ไม่ค่อยทำค่ะไม่ค่อยทำเฉพาะแบบอย่างหลอกเขากินอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะแบบอารมณ์ลงมือทำนิดนึง
ไม่ค่อยทำเลย
มีอะไรไหมครับแม่ที่แบบว่าดังเขาไม่กินอะไรเงี้ย
ไม่กินผัก
ไม่กินผักอย่างเดียว
ไม่กินผักถ้าอยากให้เขากินก็ต้องหาเมนูที่แบบว่าอะไรก็ได้ที่ mix กับชีส
อ๋อ
แล้วเขาจะทาน
เช่นผักขมอบชีสอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ครับแล้วปกติแล้วที่บ้านเนี่ยกินอาหารไทยกันไหมครับ
ค่ะ ก็ทานแต่ว่าน้อยลูกๆเขาไม่ชอบแบบพวกแกงพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยชอบ
อ๋อ
โอเคครับ ที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยทานอาหารไทยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเอาแบบกันนะครับ จะมาเปิดต่อมรับรสนะครับ ด้วยการทำยำนั่นเองยำอะไรกัน
ตายแล้วอย่างนี้น่าเหนื่อย
ยำสามสหายนั่นเอง
อ่าโอเค
แล้วน้องดังเนี่ย
จะสามสหายยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไป เมนูยำสามสหาย วัตถุดิบ ผักบุ้งจีน เห็ดเข็มทอง ข้าวโพดอ่อน กุ้งสด หมูสับ แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัดสำหรับคลุกแป้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หอมแดง พริกแดง น้ำตาลทราย มะนาว น้ำปลา น้ำมันพืช อายิโนโมโตะ ถึงเวลาแล้วนะครับในการทำยำสามสหายนะครับเดี๋ยวกันเนี่ยจะเริ่มทำน้ำยำก่อน
ถ้าเกิดว่าอันนี้คือเมนูนี้ไม่ได้มาจากคุณแม่ถูกปะ
ใช่ครับน้ำแบบแรกเนี่ยเราต้องใส่พริกก่อน
ไหน
อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องมันต้องตำพริกแบบนี
อ่ะพริกเสร็จเนี่ยก็ต้อ้งใส่หอม
อาปีหั่นเนาะ
อ่าโอเค ไม่มีอ่าไม่ใช่เอ้ย
เมนูก่อนทุกคนก่อนหน้านี้คือหั่นหมดเลยไม่มีใครแบบอ๋อมีอันแรกเอิร์นมิกก็ใช้ปั่น
ๆเออ
เฮ้ยเราเป็นนะเอาจริงๆตอนเด็กๆคุณแม่ให้จับมีดบ้างไหมเนี่ย
น้อยน้อยมากน้อยมาก
น้อยครั้ง เขากลัวอันตรายหรือว่าเขากลัวอะไร
กลัวอันตรายใช่ใช่
โอเคโอเคไม่ชวนคุยก็ได้เอาจริงอย่างเงี้ยเป็นลูกเชฟได้แล้ว
ผู้ช่วยเชฟออฟ
โอ้ยอย่าเรียกกูเป็นเชฟเลยนุ่นให้คนนู้นเถอะ
เชฟกัน
เออเชฟกันนุ่น
อืมแต่ว่าหั่นนี่ต้องใช้สมาธิสูงมากเลยนะ
เคยเคยเห็น moment แม่ทำอย่างนี้ป่ะ แล้วใครทำอ่ะ
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงทำใช่
พี่เลี้ยง
บางทีก็คุณพ่อจริงๆคุณพ่อชอบทำอาหารมากกว่าแม่ด้วย
จริงปะเนี่ย เหรอ
ใช่คือถ้าเกิดรายการ
พ่อ
ต้องเปลี่ยนเป็นรสมือ
เป็นแบบรถรถ
รถมือพ่อ
พ่อ
มือพ่อมาแน่ใช่
พ่อก็จะมา เราอย่ากำหนดรายการว่ามีแค่แม่สิย่ายังมีมาแล้วทำไมพ่อจะไปไม่ได้
โทรเรียกพ่อมาเลยครับ
เนี่ยโทรมาได้เลยนะ
พ่ออยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เอา
เอาขึ้นมาเลย
เอาขึ้นมาได้นะ
จริงไหมเนี่ย
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้นะ
เป็นไงบ้างครับเชฟเชฟ
เชฟเชฟเชฟเป็นไงบ้าง
อ๋อเชฟจะอ้วกเชฟจะอ้วกขอถุงให้เชฟหน่อยครับ
เผ็ดจนหน้า
เผ็ดมาก
เชฟบอกเผ็ดมากตอนนี้เชฟก็เลยใส่น้ำมะนาวนะครับลงไป
แดง
มะนาวทำไมน้ำหายมันหมดเลย
ตัด ช่วงนี้แหละช่วงเดือนเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยแหละน้ำมันแรงพ่อทำอาหารไทยป่ะหรือว่าทำอาหารฝรั่งเหมือนกัน
อืม อาหารไทยด้วยครับ
ได้ด้วยเลยเหรอ
ฝรั่งด้วยเป็นเหมือนเชฟเลยอะเอาจริงๆ
เหรอคือ
เออใช่
คือหั่นอะไรเนียนกิ๊บ
ต้องเอาพ่อมาแทนแหละฉันว่า
ใช่ทำอาหาร
แล้วแม่แม่แม่ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็คุณพ่อทำอาหารแต่แม่ใช่
แม่เลี้ยงลูกเหรอ
ก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำอาหารแต่ว่าจะชอบทำขนม
ได้แล้วนั้นเนี่ย แน่นอน
แม่ทำขนมเหรอ
ขนมกับคุณย่า
เป็นไงบ้างการรสชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมก่อน มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างแต่ว่ามันต้องหาตัวช่วยนะเนี่ยมันแบบ
หาตัวช่วยเหรอจ๊ะต้องนี่เลยจ้ะเขานั่งอยู่ตรงนี้นั่งมาสักพักนั่งมาตั้งแต่รายการเปิดนะครับนั่นคืออายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับผม
ออฟเป็นคนที่แบบ energy เด็กมากอ่ะ
โดยผลิตจากแป้งมันสำปะหลังแล้วก็กากน้ำตาลจากอ้อยนะครับที่เป็นผลผลิตในประเทศไทยทั้งหมดเลยจ้า
คือเป็นคนที่สามารถ ทำ energy ตัวเองดูเป็นเด็กตลอดเวลาได้
บอกเลยนะครับว่านี่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกับการทำน้ำยำนะครับอายิโนโมโตะเนี่ยช่วยผสานรสชาติให้อร่อยกลมกล่อม แถมยังช่วยลดการใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงด้วยนะครับเพราะว่าผงชูรสมีโซเดียมเพียงหนึ่งในสามของเกลือเท่านั้น
อืม ดีเลยกลมกล่อมจริง
บอกเลยนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนๆเนี่ยแค่มีติดครัวไว้ก็อร่อยกลมกล่อมได้ทุกเมนูเลยครับ
ๆใช่
เผ็ด ออฟกินเผ็ดไม่เก่งไม่ใช่เหรอ
อืมกลมกล่อม
อืม
อืม
อร่อยลงตัวกลมกล่อม
อืม เผ็ดอยู่นะ <laughs> แต่อร่อยอร่อยกลมกล่อม
เออเออถือว่ารสชาติดี
อ่ะเรามาผสมแป้งกันดีกว่าครับ
ไม่ยากนะอันนี้คิดว่าง่ายเลย
มา
ลองดูว่าได้แล้วเหรอ
ก็คืออะไรก็คือช่วยกันทำอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องแข่งกันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหั่น
อ่าต้องแบบนี้เชฟ
ครับเชฟ แล้วแต่เชฟเลยครับ
เชฟกัน
อุ้ยเดือด
ได้แล้ว
ไปเรียกพ่อมาปะ
จริงๆก็เป็นรสมือแม่ special ก็ได้นะแบบอารมณ์แบบ
เคยทำอาหารอะไรให้แม่ทานบ้าง
ถ้าผมเองอ่ะไม่เคยนะแต่แบบเคยแบบไปช่วยพ่ออย่างเงี้ย
เป็นพ่อแทน
อ่าฮะรู้หรือเปล่าว่าแม่จริงๆแล้วอ่ะชอบกินอะไรมากที่สุด
ส้มตำ ถูกไหม
โอ้ย
อ้าว
แม่บอกโคตรมั่วเลย
อ้าว อ้าวก็เห็นเห็นกินบ่อยไง
แม่ครับอยู่บ้านเดียวกันปะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ทอดแล้วก็ทำน้ำยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดวางแล้วลองชิมกัน
ใช่
จิ้นนะเมื่อกี้จิ้นนะ
ยังไม่ใส่น้ำยำเลยบ้า อันนี้เราระวางอย่างนี้ก่อน วางรอบๆก็เดี๋ยวเราวางผักบุ้งไว้เป็นแบบตั้งๆ
น้องกันดูตั้งใจมากไม่สนใจปรับปีได้ทั้งสิ้นตอนนี้
ยำสามสหายภูเขาไฟ เสร็จแล้ว
อ่า
อุ้ยเร็วมาก
สวยแล้วสวยแล้วพอประมาณนี้อยู่
ทำน้ำยำเสิร์ฟอยู่
น่ากินมาก
ชอบความจานหมุน
ถึงเวลาแล้วครับที่แม่นะครับจะได้ชิมยำสามสหายของเราครับ
โอเค เรียกเลย เรียกเลย เรียกแม่เลย
เรียกแม่เลย
แม่ครับ
<laughs> แม่ครับเชิญเลย ถึงเวลาที่แม่ต้องชิมแล้วครับแล้วแม่วิจารณ์หน่อยว่าใช้ได้ไหมว่าควรทำไหมหรือว่า
โหน่าทาน
ควรทำไหม
อร่อยไหม
ควรทำไหม
อ่ะดูจากหน้าตาก่อนแม่วิจารณ์ก่อนว่าหน้าตาใช้ได้ไหม
อะไร วิจาร หน้าตาดีมาก
อ่าดีมาก
ก็จะดีไหม
หมายถึงอาหาร หมายถึงอาหารแล้วครับ
ไอถึงพี่กันไอถึงพี่กัน
อ้าว
พี่ออฟพี่ออฟ
น่าทานน่าทานมากน่า
ไม่เป็นไรแม่กินก่อนเลย
น่าทานมากค่ะอ่ะเดี๋ยวขอชิม
อ่ะแม่ลองชิมเลยครับ
อันนี้เห็ดเข็มทองครับข้าวโพดอ่อนครับ แล้วก็สีเขียวจะเป็นผักบุ้งครับแม่
อ๋อ อร่อยนะคะกลมกล่อม
เฮ้ย
ดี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 อร่อยจริงอร่อยจริงนะ
น้องกันดูดีใจ
กลมกล่อมมากกลมกล่อมมาก
ถึงเวลาของลูกๆแล้วครับแม่
<laughs>
อร่อยนะ
ก็ตัวเองทำนี่
มันกลมกล่อมไงเธอมันมีอะไรอายิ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 โนโมโตะเลยครับ โอเคครับแม่ ตอนนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยทำให้แม่ชิมแล้ว
ค่ะ
หลังจากนี้นะครับ ถึงเวลาที่ผมจะต้องได้ชิมรสมือแม่บ้างแล้วครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ชม
วันนี้แม่จะทำอะไรให้กินครับ
ผักขมอบชีส
อ๋อ
ว้าว
บ้านนี้เขากินชีสเราก็ต้องมีชีสด้วย
โอเค
ใช่
ไปเลยครับ
ผักโขมอบชีสสูตรลับฉบับคุณแม่ วัตถุดิบ ผักโขมแช่แข็ง หอมใหญ่หั่นเต๋า น้ำมันมะกอก เนยจืด แป้งอเนกประสงค์ นมสดจืด วิปปิ้งครีม พริกไทยดำป่น เกลือชมพู เชดดาร์ชีส มอสซาเรลล่าชีส ออริกาโนแห้ง
ส่วนผสมเยอะมากอีผักขมโอชิไม่เคยทำ
พาสลีย์แห้งสำหรับตกแต่ง อายิโนโมโตะ มาครับ ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรกันครับ
ขั้นตอนแรกเราก็เปิดไฟก่อน
โอเค
แรงไหมครับแม่หรือว่า
เอาเบาๆเลยค่ะเบา
อ๋อเหรอเพิ่งรู้ว่าผัดขมโอชิมันคือการผัด
ๆใช่ผัดผัดผักก่อน
ก่อน นึกว่าใส่ใส่แล้วก็เข้าไปอบเลย
แต่จริงๆทำอย่าง
no no no
มีอย่างก็ได้ครับ
นั้นได้ค่ะอย่างนั้นได้เพราะบางคนเขาก็ทำอย่างนั้น
การจำนะน้ำมันเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย
จริงๆน้ำมันประมาณสิบสองกรัมอะแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ชั่ง
โอเค
พอน้ำมันแบบเริ่มร้อนนิดนึงค่ะเราก็ใส่หอมใหญ่
แม่เป็นวัยรุ่นมากเลยอะ
หอมใหญ่
อืม
จริงๆถ้าเกิดตวงได้ก็จะประมาณสักยี่สิบห้ากรัมเราแค่แบบให้มันเป็นดูแก้วๆอะค่ะ
คุยกับกันเหมือนเป็นเพื่อน
สี่เจ็ด
จำช้อนไม่ได้จำปริมาณในในนั้นก็ได้
เพราะจริงๆก็แบบเอาที่เราชอบเนาะถ้าเราชอบเยอะก็ใส่เยอะก็ได้
ประมาณไหน
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ใส่ตัวผักโขมอะค่ะ
หนึ่ง
ประมาณร้อยร้อยกรัมนะแต่ว่าเราเราก็แบบสองก้อน
สองก้อนใหญ่
แม้ว่าสาม
สามก้อน
<laughs> สามก้อนดีกว่า
สามแล้วกัน
ชอบเยอะๆ แต่เราต้องขยี้นะคะ เพราะว่าเรา
มันแช่แข็งมา
บีบน้ำมันจะเป็นปึกเลย
เป็นก้อนใช่ไหม
แม่ครับแล้วทำไมแม่ถึงเลือกที่จะทำเมนูนี้ให้ดังกินตอนเด็กๆอ่ะ
ค่ะ เพราะตอนเด็กๆคือแบบเหมือนเขาเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะเขาก็ต้องใช้พลัง
ครับ
อือหือ
ทีนี้เขาก็แบบเราก็เลยเปิดพอดีป๊อปอายเปิดให้ดูพอดี
อือหือ อ่า
แล้วก็เห็นไหมอันเนี้ยแบบมันไม่พลังแต่ถ้าเกิดเราอยู่จะทานแบบผักขมอย่างเงี้ย
หลอกล่อ
อยู่จะมีพลัง
ก็จะมีพลังขึ้นมา
อ๋
เหมือนป๊อปอาย
ใช
อเออ่เออ
โอ
อยู่ดีๆก้ล้ามโตอะแบบ
ใช
อ่าฮะ
ขึ้นมาแล้วแบบ
่
บึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ไอตัวร้ายมันชื่ออะไรพลูโตชื่ออะไร
บลูตัสปะ
อ๋อบูตัสแม่ขอโทษครับ
บูตา
พลูโตมันอยู่ในมิกกี้เมาส์แม่โทษทีเป็นหมา
บูโตเป็นหมาวะ
เออโทษทีโทษทีโทษทีบูตัส
เป็นหมาเป็นหมา อันเนี้ยก็พอได้เพราะว่าผักเขาสุกอยู่แล้ว
ครับ
เสร็จปุ๊บ
นี้เราก็พักไว้ค่ะปิดไฟก็ได้
อ่าโอเคหลีไฟ
ปิดเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรครับแม่
ทำซอส
เป็นเราจะทำซอส
คือพอไปผัดก่อน
โอเค
เพื่อจะ
มันจะหอมนะเพราะผัดกับหัวมันมันจะช่วย
คลุกกับอันนี้
ได้
ก็
ได้เยอะเหมือนกัน
ครับ
เริ่มที่เนยนะคะเนย
เนยเลย
เนยสักยี่สิบห้ากรัมแต่ว่า
ยี่สิบห้ากรัม
แม่ กะเอานะคะจริงๆไม่ยากเลยนะแต่แค่แบบมันดู
เครื่องเยอะใช
เยอะสิ่งอืม่ เนี่ยค่ะพอเนยเริ่มแบบละลายเราก็ต้องเตรียมแป้ง
อ่า ครับการทำอาหาร experience สำคัญสุดแล้วแหละเรื่องแบบการได้ทำบ่อยๆประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยจริง
ค่ะ ใช่ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่นมสด
หนึ่งถ้วย
ๆโอ้ ถ้วยหนึ่งเต็ม
ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าการปรุงรสแล้วค่ะปรุงรสเราก็จะใส่พริกไทยดำนิด
ประมาณ เทปความจ
ๆพริกไทยดำครับ
นึง ค่ะอยู่ที่แบบถ้าพี่กันชอบเผ็ดอันนี้อาจจะเผ็ดอยู่
ก็ใส่เอง
แล้วก็ใส่เกลือชมพู
ำชิมอะไรอย่าง
นิดนึง
ใช่
สะกิด
แล้วก็ใส่อายิโนะโมโตะนิดนึงได้
ครับผม
ครับ
นิดนึงค่ะให้มันแบบกลมกล่อม
กลมกล่อม
ใช่มันมันช่วยได้นะคะช่วยได้ อย่านึกว่าอาหารฝรั่งใส่ไม่ได้นะใส่ได้ค่ะแล้วก็ใส่เชดดาร์ชีสให้คุณแม่แผ่นจริงๆจะสองก็ได้แล้วแต่
หนึ่งแผ่น
อันนี้เรา add up เองใช่
หนึ่งเลยนะ
อ๋ออันนี้คือแม่ใส่เอง
ปกติบางคนเขาก็ไม่ใส่นะอันนี้แต่เราอยากใส่ให้มันแบบมันๆ
บางคนเขาไม่ใส่เชดดาร์ชีสกันนะ
สอง
เยอะๆแล้วก็ใส่ที่เราพักไว้อะค่ะ
คือบางคนใส่แค่มอสซาเรลล่า
นี่คือใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะรอให้มันแบบเข้ากันกว่านี้ค่ะ
ครับ
แม่ครับแล้วรสชาติมันต้องเป็นประมาณไหนครับ
จริงๆไม่มีอะไรมากนะคะถ้าเกิดสมมติว่าพี่การชอบเผ็ดก็พริกไทยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เค็มก็เติมเกลือ
อืม ก็คือมันก็เค็มๆมันๆหอมๆแล้วแม่ชอบแบบไหนครับจะได้ทำถูก
ใช่เค็มๆมันๆแล้วมันหอมชีสอะค่ะ แม่ชอบแบบมันๆกลมกล่อม
โอเคมันมันกลมกล่อม
โอเค เอาอะไรครับแม่
แล้วแค่นี้เราก็ใส่ถ้วยอบ
โอเคครับ นี่มาแล้ว
แค่นี้เอง
แล้วก็โรยมอสซาเรลล่าไปข้างบน
พออันนี้เสร็จเราเราก็โรยชีสอะค่ะ
อ่าใส่มอสซาเรลล่าละ
นี่แค่นี้เลย
นี่พระเอกพระเอกอยู่ที่ตรงนี้
เข้าอบเลยเสร็จเราก็ใส่เตา
ถ้าแม่ชอบมันก็เอาเอาเชดดาร์ผัดเหมือนที่แม่ทำมาแหละ
ใช้ไฟบนนะคะประมาณสิบนาที
ได้ในระหว่างสิบนาทีนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมแล้วเราก็ลองทำเลยดีกว่า
อืม เออพอมันมีชีสอันนั้นแล้วมันเค็มๆดีอะ
ใช่
เขาใส่แม่ใส่เช
อร่อยเหรอ
วิปครีมหวานคะหวานไหม
ดดาร์เพิ่มไง
ไม่หวานเนาะ
อร่อยเลยแม่
จืดเนาะ
อร่อย
เอาละครับเราชิมกันไปแล้วนะครับมาดูกันว่า เรานะครับทั้งสามคนจะทำเหมือนรสมือแม่ขนาดไหนครับ
เออเดี๋ยวลองทำบ้างดีกว่าไม่เคยใส่เชดดาร์ชีสเลยอะ เออมันน่าจะช่วยให้แบบเค็มๆปะแล่มปะแล่มแล้วก็มันๆขึ้นได้เนาะ
ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราสามคนนะครับจะต้องทำผักโขมอบชีสให้เหมือนรสมือแม่มากที่สุด เริ่มได้
เริ่มครับ
อันดับแรกใส่อะไร
มา
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันเท่าไหร่
สิบสอง
โอเค
เอ้
สิบสองช้อน
สองกรัม
อ๋อ
เอ้ยอันดับแรกเปิดแก๊ส
เปิดยังวะ
เปิดยัง
จะเปิดแล้ว
อ่ะหลังจากใส่น้ำมันเสร็จใส่อะไรครับ
คือการน่ะยิ่งพอเป็นเมนูไม่เคยทำนะจะตูตั้งใจมาก
หอมอ่ะหอมโอเค
ดูดิตั้งใจมากอะ
ประมาณสามก้อน หนึ่งนะ สองและ
แต่แม่บอกว่าตอนของแม่แม่นะ
โอ้ โหเอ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 โอเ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 อโอเอ
โอเค
อ่ะอันนี้เริ่มเริ่มเข้าแล้วพอพอหลังจากนี้เนี่ยใส่เนย
ของดังเหมือนยังไม่ได้นะ
ไม่เอา ไปเลยไปเลยครับไปแล้วใจไปแล้ว
เขากินบ่อยเขากินบ่อย
อ๋อโอเค
ไปแล้วไปเลย
เขาไม่ใส่ถ้วยด้วยเทลงเลย
ไป
ไป <laughs> จัดไปทีเดียว
ออริแม่ใส่แล้ว
ก็เห็นมีวางไว้อะก็เลยใส่ไปเลยเราเป็นอีกสูตรหนึ่งและที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นคืออายิโนโมโตะนะครับใส่ไปเพิ่มเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ
อ๋อ โอเค
อ่าประมาณนี้
อ่า
ยังไม่เห็นใครใส่เชดดาร์ชีสลงไปผัดเลยนะ
ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการอบเนี่ยต้องทิ้งไว้สิบนาทีนะครับเพื่อการ burn baby burn cheese ด้านบนนะฮะ
ระหว่างรอของเรานะครับอบอยู่นะครับเรามาชิมรสมือแม่กันก่อนดีกว่า
ของแม่น่ากินเลย
อ่ะไป
เริ่ม
อร่อยมากเลยครับ delicious มาก
เป่าก่อนเป่า
อร่อยครับอร่อย
อร่อยครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่คุณแม่จะต้องมาชิมว่าจานไหนเนี่ยเหมือนรสมือแม่มากที่สุด
อ่ะงั้นเรามาลองชิมอันนี้ก่อนดีกว่าครับแม่ชิมได้เลย
ครับ
อ่า
ครับ
ชีสมันเลย ออกมาเลย ไส้ผักขมหน้าตาดู มันเป็นน้ำมันออกมาเลยนะอันเนี้ย เนยเยอะ
อ
เนยเยอะ
ตัวนี้เนยเยอะ
ืม แม่ยังไม่กินอีกจานครับแม่อย่าเพิ่งเพิ่งวิจารณ์
ช่วงช่วงช่วงผัดอะช่วงผัด
อ่ะ
อ่ะต่อไปครับแม่ลองชิมอีกจาน
อีกจานหนึ่งอีกจานหนึ่งแม่
น่าจะของดังอ่ะเพราะเมื่อกี้เห็นดังใส่เป็นก้อนเลย
ดูรสชาติก่อน
ทำไมอ่ะ
ทำไมหัวเราะ
แม่ขำ
ทำไมแม่หัวเราะ
แม่ขำอะไรหรอครับ
แปลก
หน้าตาดีกว่าแต่ว่าแม่ว่ารสมัน มันแปลกกว่านิดนึง
แล้วตกลงใครวันเนี้ยตกลงของใครวันเนี้ย
แปลกยังไงอ่ะ เราต้องเดี๋ยวต้องลองชิม อันนี้เผ็ดๆแต่อันนี้น่าจะเลี่ยน
ๆแม่ได้คำตอบไหมครับสองจานเนี้ยจานไหนเหมือนรส
อืม
ที่เผ็ดเผ็ดเพราะน้องการใส่ออริกาโน่ป่ะวะ
มือแม่มากกว่าที่สุดเอาใกล้เคียงแม่ที่สุดแต่แม่อย่าพึ่งนะ
อ่า อันนี้ อันนี้จะใกล้กว่า
อ่าแต่แม่ยังไม่เลือกใช่ไหมอันนี้ยังไม่เลือกหรือว่าจะเลือกเลย
อันนี้จะใกล้กว่า เลือกเลย
อ่าเลือกเลย
กันแพ้แล้ว
อันนี้จะใกล้กว่าใกล้กว่า
แม่ไม่คิดเลยโอเค
ไม่แต่ว่าแต่ว่าหน้าตาหน้าตาแบบแปลกๆนิดนึง
อันนี้ใกล้กว่า อ๋อ
ถ้าหน้าตาอันไหนนำครับแม่
ดูน้ำมันลอย หน้าตาอันนี้นำ
อื
อ่า
ม
รสชาติอันนี้นำ
รสชาติ อันนี้นำโอเคที่แม่เลือกนะครับก็คือจานนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่ของดังหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับว่าจานไหนเหมือนรสมือแม่มากที่สุดหนึ่ง
เพราะน้องการถนัดอาหารไทยด้วยแหละน้องการไม่ค่อยถนัดอาหารฝรั่ง
สอง สาม สาม
จานนี้
อ้าวอ้าว
พอมาแยกการใส่ออริกาโน่มันเลยมีความเผ็ดแปลกๆ
เออ
ถ้ากูไม่ใส่ออริกกูก็เกือบได้เป็นลูกแม่แล้ว
เห็นมาเออมันใส่ออริกาโน่ไง
ก็กันไม่รู้กันนึกว่ามันก็ใส่หมดเลยก็เลยตักปุ๊บปุ๊บใส่ไปหมดเลย
เนี่ยรสมันเลยแปลกตรงเนี้ยแหละ
อ่ะมันไม่เป็นไรมันก็เป็นสูตรใหม่
แต่ถือว่ายังทำยำแล้วแม่ชอบไงอ่
อ่า
ใช่ใช่ก็ยังถือว่าโอเค
า โอเค
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นจานที่เหมือนรสมือแม่มากที่สุดก็คือจานของน้องดังนั่นเอง
ครั้งแรกน่ะเนาะ พอนกันน่าจะไม่ค่อยทำอาหารฝรั่งไม่ค่อยน่าจะยุ่งกับพวกชีสพวกนมเท่าไหร่
โอเคสองเมนูวันนี้นะครับอร่อยทั้งคู่เพราะเรามีอายิโนโมโตะนะครับที่จะเป็นตัวช่วยผสานความอร่อยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะครับแค่มีติดครัวไว้เนี่ยก็อร่อยกลมกล่อมได้ทุกเมนูเลยจ้ะ
ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็อยาก
ให้ดังพูดถึงแม่หน่อยว่าเป็นห่วงอะไรบ้างช่วงนี้
ว่าเป็นห่วง
ผมก็เป็นห่วงแม่เพราะแบบช่วงนี้ก็มารับมาส่งบ่อยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้พักผ่อนก็เหมือนผมเลยเหมือนผมก็นอนแบบสี่ห้าชั่วโมงต่อวันแล้วแบบคุณแม่ก็ต้องนอนแบบสี่ห้าชั่วโมงเหมือนกันใช่ซึ่งก็แบบอยากให้คุณแม่พักผ่อนเยอะๆซึ่งผมเดี๋ยวผมจะแบบขับรถเองแม่ไม่ต้องมาขับ
อ่าอยากซ่าตั้งนานแล้วรู้
แล้วแม่ล่ะครับแม่แม่เป็นห่วงอะไรดังบ้างครับ
คือเป็นห่วงก็พักผ่อน
ครับ
บางทีทำงานเสร็จไม่นอนก็เล่นเกมต่ออะไรเงี้ย
อ
หรือไม่ก็
ืม
<laughs> ก็ต้องบอกให้เขานอนบ้าง
โต๊ะคอมที่บ้านใหญ่โตขนาดนั้น
ครับก็เรื่องสุขภาพทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ
คอมที่บ้านนี่พร้อมจะเล่นเกมมาก
ดังครับฝากผลงานหน่อย
ครับผมฝากแล้วแต่ดาวนะฮะหรือว่า Style No Mind นะครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน Viu นะครับผมส่วนใครที่แบบตุนไว้ตั้งนานแล้วอะแบบตุนว่าแบบจะเก็บรอดูทีเดียวเนี่ยก็สามารถดูได้แล้วนะครับที่แอปพลิเคชัน
อืม อืม
Viu นะครับผมแล้วคลื่นเหนือเนี่ยจะไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ที่ขั้วฟ้าของผมด้วยนะครับ
อ่า
โอ้ใช้ได้อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณแม่นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องดังมากๆเลยนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณครัับ
บ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณอายิโนโมโตะด้วยนะครับ ที่ทำให้อาหารของเราเนี่ยอร่อยกลมกล่อมนะครับผม
ครับแล้วก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับ รายการรสมือแม่นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับ Channel gmmtv นะครับ แล้วก็ถ้าจะมีเทป special อีกเมื่อไหร่ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
อืม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณอายิโนโมโตะผงชูรสแท้ตาถ้วยแดง
มันเผ็ดใช่ไหมออริกาโนอ๋อร้อน
อร่อยมากเลยครับ delicious มากอืม อืม เหมือนเลยฮะรสชาตินี้เลยที่คุ้นเคย
ไม่ร้อนเหรอวะ ร้อน
ชอบความแบบ question ไม่ร้อนเหรอวะแต่คนแต่ละคนมากินร้อนเก่งไม่เท่ากันจริงๆนะนี่ก็เป็นคนกินร้อนไม่ค่อยเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะงงเวลาเพื่อนๆที่กินของร้อนๆเก่งก็จะงงมากว่าทำไมลิ้นพวกเธอ แข็งแรงมากในการกินของร้อนๆอะไรเงี้ยโอ้ อ่ะโอเคครับจบอีกหนึ่ง อี พี นะคะน่ารักเนาะ อี พี เนี้ย มีสองเมนูเนี่ยรอบนี้มีทั้งยำนะครับผมสามสหายที่ต้องทำขึ้นมาเนาะแล้วก็มาทำแบบว่าเมนูของคุณแม่เนาะนั่นก็คือแบบว่าผักขมอบชีสจริงๆมันทำไม่ยากแต่จริงๆอ่ะมันต้องชั่งตวงวัดโอเคอาหารฝรั่งเป็นอาหารที่แบบ ผิดสูตรไม่ค่อยได้อ่ะคือถ้าผิดสูตรปุ๊บแบบมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่อาหารไทยอ่ะมันจะแบบมีความแบบ มีความพลิกแพลงได้ประมาณหนึ่งมันจะแบบว่าเลี่ยงเลี่ยงได้เปรี้ยวบ้างเค็มกว่าบ้างอะไรเงี้ยได้แต่พอเป็นฝรั่งอ่ะพอผิดสูตรนิดนึงอ่ะมันจะแบบ เละแล้วโดยเฉพาะแบบผิดสูตรแบบไม่ใช่ผิดสูตรเรื่องตอนการปรุงนะผิดสูตรเรื่องแบบ ingredient อ่ะแบบใส่เยอะไปหน่อยมันจะแบบมันเกินไปใส่น้อยไปหน่อยมันก็จะแข็งเกินอะไรเงี้ยคือแบบจะเป็นอะไรแบบเนี้ยอาหารฝรั่งเออมันจะวุ่นวายนิดนึงยิ่งไปยุ่งกับพวกครีมพวกชีสพวกนมพวกนี้นะโอ้โห ลำบาก เพราะว่าต้องตวงอย่างดีถ้าตวงไม่ดีนี่คือจบอะไรเงี้ยเออถ้าใส่ไม่โอเคก็คือจบอะไรเงี้ยอืมอย่างเมื่อกี้ของดังคือเห็นแล้วเอาเนยยกไปเป็นก้อนเลยนะก็เลยมันเกินไปส่วนของกันจริงๆนะน่าจะสูตรเป๊ะแล้วแหละผิดแค่ไปหยิบออริกาโน่ใส่มันก็เลยรสชาติแปลกนะครับ อืมอ่ะโอเคครับแต่ถือว่าน้องน้องกันก็ทำอาหารไทยออกมาได้แบบยังสมศักดิ์ศรีนะฮะยังอร่อยเหมือนเดิมนะฮะด้วยการทำยำเนาะโอ้น้องเขาทำอาหารไทยเก่ง อ่ะก็วันนี้สนุกสนานเนาะเฮฮาปาจิงโกะเนาะแล้วก็รู้จักน้องดังเยอะขึ้นด้วยเออน้องดังเขาก็เป็นคนแบบว่านึกว่าเขาแบบเป็นคนกินผักอะไรอย่างเงี้ยไม่กินผักเหมือนกับออฟเลยนะครับผมก็คือคล้ายๆกันเนาะแล้วก็แบบค่อนข้างกินหญ้าอยู่ไหมคือน่าจะชอบกินอาหารแบบอาหารฝรั่งพวกอาหารฝั่งตะวันตกอะไรเงี้ยอาหารฝั่งไทยที่ไม่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่อืม แต่ออฟออฟ energy เด็กมากอะคือ energy แบบร่าเริงตลอดเวลามากน่ารักดี เวลาอยู่กับน้องกันคือน้องกันก็ดูตั้งใจมากออฟเหมือนมีหน้าที่มาป่วนป่วนคู่แข่ง <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวติดตามกันต่อในครั้งหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามของน้องกันต่อในรายการ Armchair เทปหนึ่งร้อยนะครับผมที่เราจะ reaction เหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาติดตามกันนะครับผมก็คิดว่าน่าจบซีซั่นของอายิโนะโมะโตะแล้วนะสามรายการรวดๆนะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย